ครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ อ่าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดู อ่าเขาเลี้ยงไก่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ เจ้าของผู้เลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ กับนู้นตอนนี้เจ้าของก็ยืนอยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ ก่อนนี้ครับคือมาดูไก่ไก่ไรนะครับไก่
ไก่ควาครับนี่ไก่ควาขอแว่นแดงครับ
อ๋อไก่ควาขอแหวนแดง
แต่ก่อนผมเลี้ยงทางไก่ควาทางดอกยุงครับซึ่งมันก็เลยกินเปลืองซึ่งกับผมก็ยุ่งกับหานก็เลยไม่ได้เลี้ยงเลยครับซึ่งการเลือดแต่ไก่ควาขอแว่นแดงครับนี่นี่คือไก่ควาขอแว่นแดงตัวผู้ทั้งนั้นตัวเมียซึ่งเดียวครับผมพาไปชมลูกๆนะครับ เพราะว่าไก่ควาขอแว่นแดงถ้ามาเลี้ยงเลี้ยงได้ไหมโดยไม่ต้องขออนุญาตว่าต้องขออนุญาตไหมไก่ควาขอแว่นแดงครับเป็นไส้พันธุ์ไก่นำข้าวไม่ไม่ต้องขออนุญาตครับเลี้ยงได้โดยไม่ผิดกฎหมายครับไม่เหมือนไก่กวาไทยคือไก่กวาหน้าเกี้ยวไทยไก่กวาลังข้าวไทยไก่กวาอ่าไอ ไอไอไอหลายขว้างไทย พญาโลไม่สามารถเลี้ยงได้ถ้าใครเลี้ยงคือต้องขอใบอนุญาตจากกรมป่าไม้ครับแต่นี่ขอแว่นแดงนี่คือเลี้ยงได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเลยครับใครเลี้ยงอะไรก็สนใจทักมาที่ผมได้เหมือนกันครับ อ่าครับไปผมพาไปชมลูกมันนี่อ่าชมลูกมันลูกมันมีอยู่อ่าสองครอกครับ นี่ลูกมันครับมาชมลูกนะครับนี่คือลูกรุ่นสามเดือนครับนี่สามเดือนนี่คือลูกมันเป็นตัวเมียครับนี่คือมีทั้งตัวเมียไอเป็นโคเว่นแดงและโคเว่นขาวถึงนี่โคเว่นบัฟครับโคเว่นบัฟนี่จะเป็นโคเว่นตีว่าราคาสูงครับราคาแพงครับแต่อันนี้เป็นโคเว่นตีว่าราคาจับต้องได้ไม่แพงมากครับซึ่งการนี้มันลูกเลยลูกจุดนี้ครับนี่จุดนี้ลูกก็ประมาณ อ่าสามเดือนครึ่งครับนี่อีกจุดนึงครับ อีกจุดนึงมันจะมีโคเว่นข้าวด้วยครับนี่คือเป็นตระกูลโคเว่นเลี้ยงได้โดยไม่ต้องขออนุญาตครับ ราคาก็สนใจก็ติดต่อมาทางผมได้นะครับทางเฟซสารุตแซ่บาวครับ หรือว่าโทรมาเบอร์ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า แปด สองพันครับ
กับนี้ว่าจะเห็นว่ามีประมาณสี่ห้าของนะครับ แต่ก็ไอทีกำลังควักก็มีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ครับนี่คือการเลี้ยงไก่ควานะครับแบบวิธีบ้านๆของคนบ้านๆนะครับ ไม่ได้เป็นความใหญ่โตมากมายอะไรนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเพื่อ ความเพลิดเพลินอยู่กับบ้าน กับช่องกับช่วงเศรษฐกิจช่วงโควิดนะครับเราต้อง อยู่กับที่นะครับ
ครับ
กับเพื่อนๆมีอะไรจะควักมั้งครับ
ครับอ่าผมก็ฝากติดตามอ่าถ้าว่าติดตามทาง Facebook Facebook ชื่อว่าซารุตเซบาวครับแล้วก็เบอร์โทรศูนย์แปดห้าเจ็ดเก้าแปดสองพันครับแล้วก็ควักฐานผู้ชมอ่าช่วยกดติดตามอ่าอ่าไอ YouTube สวน สมมุ่ง Channel ครับแล้วก็กดอ่าติดตามกดคลิปตะไคร้ให้ด้วยนะครับนะแล้วก็อ่าเข้ามาดูชวนช่วยช่วยแชร์กันด้วยนะครับนะทางคลิปสมมุงส่วนคลิปสวน สมมุ่ง Channel ครับ อ่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่คือการเลี้ยงไก่ควานะครับระดับบ้านๆนะครับ ผมขอจบคลิปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันไหมนะครับ สวัสดีครับ